อืมไม่ใช่ถุงด้วยกัน
เฮ้ยเขากินนี่เขากินผมกินไปเลย
ปลาร้า
ปั๊มนมเฉย
พริกปลาแดก ทั้งปี ไม่มีรสไหมครับอ่ะ อืม ไม่ชิมดู
ชิมแล้วเมื่อกี้ อืม
ไม่มีรสชาติ อืมอืม
ยำน่าจะอร่อยฉันว่า
กระเป๋าขวางทั้งอ่ะ
หมาหนึ่ง
ลง เลือดออกอ่ะ เดี๋ยวอร่อย
อืม
เค็มมาก ถุงผัก เป็นมะนาวเหลืองด้วย พระอม มันจะเนี่ย พระอมกับส้มตำค่ะ เสียงนั่นเป็นเสียง สั้นเนี่ย <laughs> วันนี้เป็นฝีมือเพื่อนเหิน
อืม
พริกแอร์อะไรนี่แหละ ลืมละ
เอาปลาปะจุดๆหน่อย สรุปจะเอาบ่กินหรอ
เยอะไงเราเลยซื้อมาสองถุง
อืม อ่าอันนี้เหรอ อืมกินเยอะ นี่แม็กอะไรมาเนี่ยคุยนะ อืม อ้วนมึง
อืม ว่าตัวยังไง กุ้งเหรอ
ขึ้นไปเราเจ๊พี่จุ๋ม
มากัน อืม มาก็เข้าเข้ามา
เอาไปอีกอ่ะ
อืมเดี๋ยว หวาน รสหวาน อืม มันจะเป็นเสียงล่างพักไปเลย
ตรง